ผมเชฟบุญธรรม นามสกุลภาคโพธิ์ มีความมุ่งมั่นที่อยากสร้างอนาคตสร้างชีวิตของตัวเองตั้งแต่วัยเด็ก วันนี้ทำได้แล้ว ก็เลยจะมาแบ่งปันทั้งประสบการณ์ของตัวเอง เพื่อเป็นแรงผลักดันให้กับคนรุ่นใหม่ๆ ว่าถึงแม้ว่าต้นทุนเราจะไม่เหมือนคนอื่นเขานะครับ แต่ถ้าเรามีความมุ่งมั่น เรามีความพยายามนะครับ เราโอกาสที่จะสำเร็จนะครับ มันมีแน่นอน ผมนะครับเชฟบุญธรรมนะครับ เป็นคนอำเภอเขมราฐนะครับ ตำบลเขมราฐ ผมเกิดพ.ศ. 2515 ที่บ้านหัวภูสุด เป็นบ้านที่ทุรกันดารมาก รถยนต์จะเข้าไปนี่ถ้าไม่ใช่หน้าแล้งนะครับ หมดสิทธิ์ อายุ 7 ขวบนะครับ ก็จะต้องไปเรียนหนังสือ ซึ่งก็ต้องเดินทาง 3 กิโลนะครับ ไปกลับก็ 6 กิโล เป็นรุ่นสุดท้ายที่ใช้กระดานดำ ดินสอ หิน เขียนเสร็จก็เอาผ้าลบ กระดานหักก็ต้องซื้อใหม่ บางครั้งบางวันกระดานหักไม่มีตังค์ซื้อนะครับ ก็ต้องเอามาต่อการที่จะมีข้าวกินสักมื้อ คุณแม่ผมนี่ก็เวลาเช้ามา ท่านก็จะเอาผมขี่หลังแล้วก็ไปตำข้าว เรียนถึง ป.5 ก็โรงเรียนก็เริ่มมีนักเรียนเยอะขึ้น พอคุณครูใหญ่เวียงชัยเข้ามา ท่านก็มีการเลือกประธานนักเรียน ตอนนั้นผมก็ลงสมัครเลย ก็ได้เป็นประธานนักเรียนตอนที่อยู่ ป.5 พอเรียนจบ ป.6 ก็ไปสมัครบวชเรียนนะครับ ภาคฤดูร้อนเดือนเมษา ตอนนั้นเราก็มีความคิดที่จะอยากจบเปรียญธรรม 9 ประโยค เพื่อจะได้มีงานทำที่ดี ผมตั้งใจเรียน ตั้งใจเรียนมากนะครับ แล้วก็อายุ 21 ปีก็จะได้เป็นนาคหลวงถ้าได้ 9 ประโยค จนถึงวันที่เปรียญธรรม 3 ประโยค ก็คือผมก็ตั้งใจแล้วก็ไปสอบนะครับ คิดว่าตัวเองไม่น่าพลาด พอมาดูที่กรุงเทพชื่อไม่มีนะครับ ก็โหสอบตกแล้ว ตอนนั้นก็เสียใจมากนะครับ เสียใจมากก็เอ้ยนาคหลวงก็คงไม่ได้เป็นแล้วทำยังไงดี ในหัวนี่บอกว่าถ้าพอไปสึกแล้วชีวิตจะอยู่ยังไงนะครับ ก็ไปทำงานนี่นะครับ ดายหญ้าวันละ 30 บาทนะครับ ดำนา ดำนารับจ้างนะครับ ก็วันละ 30 บาท ทำทุกอย่างนะครับ ทำทุกอย่างนะ ต่อยมวย ต่อยมวยไทยนะครับ ต่อยมวยไทยได้ค่าตัว 50 บาทนะครับ ก็ต่อยมวยไทย 50 บาท ก็ไม่มีครูนะครับ แต่ว่าต่อยมวยก็ไม่มีใครส่งเสริม ซ้อมเองนะครับ เอากระสอบมาใส่ทรายก็ซ้อมเอง ถึงเวลาก็ไปประกบ แล้วก็ต่อยเอง ต่อยอยู่ได้ห้าไฟต์นะครับ ห้าครั้งนะครับ ก็ต้องเลิก เพราะว่าต่างจังหวัดเมื่อก่อนการเดินทางไปมานะครับ ก็จะยากลำบากนิดนึง พอฤดูฝนฤดูทำนามวยก็ไม่มีแล้วนะ พอรอหน้าแล้งก็เราไม่มีคนสนับสนุนนะครับ ถึงจะใจรักยังไงแต่ไม่มีคนสนับสนุนก็ไปต่อไม่ได้ หลังจากนั้นก็หันเหทำงานก่อสร้างที่อำเภอหัวหินจังหวัด ไปครั้งแรกวันละ 60 คือต้องใช้คำว่ากรรมกร ที่เขาบอกว่ากรรมกรก่อสร้างนะครับ ปูนมาแต่ละชั้นต้องรอทำโอทีกลางคืนนะครับ ตี 1 ตี 2 ตี 3 เพื่อจะเสร็จ หลังจากที่ออกมาก็กลับบ้าน พอกลับบ้านก็ ทำนาช่วยพ่อแม่นะครับ แล้วก็คิดตลอดเวลาว่า เอ้ย เราจะทำยังไง แต่ว่าเชื่อไหมครับว่าต้องบอกว่าโชคดีมากๆ ที่ญาติทางพ่อหรือว่าพ่อใหม่ผมเนี่ย ท่านก็มีญาตินะครับที่อยู่กรุงเทพ แล้วก็ทำงานร้านอาหารญี่ปุ่น นี่เป็นนะครับ นี่เป็นจุดหักเหเลยนะครับ ก็ตกลงก็มากันสองคน ทำงานร้านอาหารโคตรโชคดีมาก เลี้ยงข้าวด้วยสองมื้อ เช่าห้องให้อยู่ด้วย ค่าน้ำค่าไฟเราออกกัน มีทิปด้วย โอทีทั้งอะไรนะครับ ก็ได้ประมาณ 1,500 1,600 นะครับ แต่ว่าบวกทิปก็ประมาณสัก 1,800 ระหว่างที่ทำร้านอาหารนะครับเขาก็ให้ไปล้างจานก่อน ผักเรื่องอะไรก็ไม่ค่อยรู้จักนะครับ วาซาบิ <laughs> ญี่ปุ่นไม่รู้จัก เขาก็พวกอาจารย์คนไทยก็มาหลอกกัน <laughs> บุญธรรม ไอ้ลองชิมดูหน่อย อันเนี้ยมันหวานนะ เขาบอกนะครับ ชิมคำแรกแล้ว โอ้โห นะครับ จำไปถึงทุกวันนี้เลยครับ มันอร่อยมาก <laughs> สมัยก่อนคนญี่ปุ่นเขาจะมีระเบียบวินัยนะครับ ร้านอาหารญี่ปุ่นในบ้านเราตอนนั้นมีอยู่แค่เจ็ดที่ ปัจจุบันนี้ 3-4 พันร้านค้าแล้วนะครับ ทั่วประเทศนะครับ ไม่มีสูตรนะครับ สูตรก็บอกคร่าวๆ ถ้าไม่ขยันจริงๆ เขาจะไม่บอก เขาจะไม่สอน เราก็ตั้งใจที่จะเรียนรู้นะครับ คือล้างจาน เขาให้ล้างจาน เราก็ล้าง ล้าง แต่เมื่อไหร่ที่ว่าง เราก็มาหั่นผักให้เขา ดีเขาที่เขาสอนบอกวิธีหั่นผัก การเก็บรักษาผักอย่างเงี้ยนะครับ เขาก็จะค่อยๆ สอนทั้งอาจารย์ชาวไทยและก็อาจารย์ชาวญี่ปุ่น วันไหนที่อาจารย์ญี่ปุ่นมาช้า หรืออาจารย์ชาวญี่ปุ่นเนี่ย ท่านก็จะออกไปข้างนอกบ้างเร็วกว่าปกติอย่างเงี้ยครับ อาจารย์คนไทยก็จะให้เราทำ ก็ต้องขอบคุณมาก ขอบคุณอาจารย์อึ่งมากๆ นะครับ ขอบคุณอาจารย์อึ่งมากๆ ที่ตอนนั้นก็ช่วยสอนนะครับ จนเราก็เขาเรียกว่าครูพักลักจำทำมาเรื่อยๆ นะครับ มีอยู่วันหนึ่งนะครับ แล้วก็ภายในร้านนะ ผมเลิกงานผมก็จะกลับบ้าน แต่ว่ากลุ่มอาจารย์ กลุ่มหัวหน้า กลุ่มผู้ใหญ่ที่ใหญ่ที่โตกว่าเรา เช้าก็ยังไม่มาจนถึงเวลาทำงานนะครับ มีผมกับอาจารย์ชาวญี่ปุ่นสองคน แขกก็เข้ามาแล้วจะเที่ยงแล้วทุกคนยังไม่มา มีกันอยู่สองคน ผมก็มาถึงผมก็หุงข้าวเลย จริงๆ อาจารย์ชาวญี่ปุ่นไม่รู้ด้วยซ้ำไปนะครับ ว่าผมหุงข้าวเป็น แกมาเห็นหุงข้าว แกก็ชิมดูมันสุกแล้ว ทุกวันเราหุงนั่นแหละนะครับ เพราะว่าอาจารย์คนไทยสอนนะครับ ทีนี้ออเดอร์เข้ามาเยอะๆ ผมก็ไม่อยากเข้าไปยุ่ง เพราะว่าผมก็กลัวเขาด่านะครับ เขาไม่ทัน ผมก็ต้องเข้าไปช่วย ผมบอกผมขอช่วยได้ไหม เขาบอกว่าเป็นเหรอ นะครับ ผมบอกว่าเป็นครับ พอบอกว่าเป็นครับ เขาบอกให้ทำ ผมก็ทำเลย สุกี้ยากินะ จัดผักใส่หม้อเสร็จนะ น้ำซอสเขาใส่ไว้แล้วนะครับ เอาเนื้อไปใส่นะครับ แล้วก็ทำร้อนๆ อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ทอดเทมปุระ ผมก็ทอดเทมปุระ ปลาย่างก็ช่วยเขา ทุกอย่างช่วยกันอยู่สองคนนะครับ เขาเห็นเราทำได้นะครับ ผมไม่รู้ว่าเขารู้สึกยังไง แต่พอเบรกบ่าย 2 ลูกค้าออกหมด เขาเรียกผมไปที่ห้อง เขาบอกว่า เฮ้ย เขาก็ถามว่า เอ้ย ทำไมคุณทำอาหารได้ คุณเคยทำมาก่อนเหรอ ผมบอก อ๋อ ไม่เคยครับ แล้วทำได้ไง ผมก็บอก ก็อาจารย์คนไทยช่วยสอนผม เขาก็บอกก็ดีนะครับ ก็ดีมากนะครับ เขาก็ให้กำลังใจนะครับ แล้วก็เพิ่มเงินเดือนให้ <laughs> นะครับ หลังจากนั้นก็ได้รับความไว้วางใจจากอาจารย์ชาวญี่ปุ่นมากขึ้น จนวันหนึ่งเนี่ยเชฟซูชิออก อาหารญี่ปุ่นมันก็จะมีครัวร้อนนะครับ แล้วก็จะมีข้างนอกเป็นซูชิบาร์ ซูชิบาร์คนญี่ปุ่นเขาจะเลือกคนที่สูงโปร่งหน้าตาดีผิวขาวนะครับ ส่วนผมสองคนผมกับตั้มผิวคล้ำนะครับ หน้าตาตอนนั้นไม่ดี <laughs> แต่เพื่อนผมมีคนหนึ่งคนราชบุรีหน้าตาดี หน้าตาดีมากนะ <laughs> ครับ หน่อยบอกว่าสละสิทธิ์นะครับ พอหน่อยสละสิทธิ์ก็เลยมาตกที่ผมนะครับ ผมก็ได้มีโอกาสไปอยู่เคาน์เตอร์ซูชินะครับ พอไปอยู่เคาน์เตอร์ซูชิก็ต้องบอกว่าโชคดีมากๆนะครับ โชคดีมากๆ เพราะว่าได้เจอลูกค้า โห เย็นมาเช้ามาลูกค้านั่งเคาน์เตอร์ เราได้เห็นระบบการทำงานทั้งหมดนะครับ ผมไปซูชิวันแรกนะครับ หัวหน้าผมก็ให้ผมสไลด์หัวไชเท้าที่ทานกับปลาดิบเส้นเล็กๆนะครับ จึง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  มันก็ชึดเลยครับ มือตรงเนี้ยนะครับ ทุกวันนี้นี่ครับ เล็บผมยังไม่คืนมาเลยนะครับ 34 ปีแล้ว <laughs> เขาก็มีปลาที่มันอยู่ตู้โชว์มันตายก็มาให้ผมขึ้นนะครับ ผมขึ้นนี่คือเรามันยังมือใหม่อยู่ แล้วก็มีดไปกินเนื้อปลาค่อนข้างเยอะ อาจารย์ชาวญี่ปุ่นมา ตะเกียบเคาะหัวผมเลยนะครับ เคาะเลยนะครับ ด่าแบบโอ้โห หนักมากนะครับ ผมโอ้โหตายแล้วจะอยู่ได้เนี่ยนะครับ แต่เชื่อไหมครับว่าพอพรุ่งนี้เช้ามาเขาสั่งปลาทู 10 กิโล 15 กิโลมาให้ผมแล่ พอหัดแล่ เราหัดแล่ทีละ 15 กิโล 20 กิโลนะครับ เพื่อเอาไปทำอาหารเซตกลางวันนะครับ พอทำบ่อยๆ ทำเยอะๆ จำนวนเยอะๆ ทำบ่อยๆ นะครับ ความชำนาญก็เกิดขึ้น พอความชำนาญเกิดขึ้น เราก็คล่องมือ เราก็รู้จังหวะของการลงมีด รู้จังหวะของเนื้อปลานะครับ เพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเราอยากเรียนรู้ ต้องทำบ่อยๆ ในสิ่งเดิมๆ นะครับ ต้องทำบ่อยๆ เรียนรู้กับมันนะครับ อยู่ตลอดเวลา แล้วเราจะชำนาญ หลังจากที่ได้รับความไว้วางใจจากญี่ปุ่น สั่งปลามาให้ทำ ก็ได้หัดปั้นซูชิ ขึ้นรถผมก็ปั้น ลง <laughs> ขึ้นรถปั้น เดินก็ปั้นนะครับ ก็จนแบบถึงวันหนึ่งเราก็ได้รับความไว้วางใจจากอาจารย์ชาวไทยชาวญี่ปุ่นให้ปั้นให้ลูกค้ากิน ตอนนั้นก็คือแบบยังเด็กนะครับ ยังเด็ก 15 14 15 16 หลังจากนั้นผมก็เรียนรู้มาเรื่อยๆ แล้วก็มีความชำนาญมากขึ้นนะครับ ก็มีความคิดที่จะย้ายร้านนะครับ เพื่อขยับฐานเงินเดือนตัวเองนะครับ จาก 1,800 ก็ไป 3,500 นะครับ 3,500 ก็ขยับขึ้นไปเรื่อยๆ นะครับ ขยับขึ้นไปเรื่อยจนไปทำงานที่ภัตตาคารอาหารญี่ปุ่นชื่อโคบุเนะนะครับ ได้ 12,000 หลายปีผ่านมาก็ 12,000 จนได้เป็นหัวหน้าเชฟ ก็คิดว่าเอ้ยถ้าอย่างนั้นเราก็น่าจะศึกษาต่อได้นะน่าจะศึกษาต่อเพราะว่าหน้าตรงนี้น่าจะเต็มแล้วถ้าเราอยากก้าวต่อไปเพื่อเป็นเชฟระดับ ที่มีฝีมือมีความรู้มากขึ้นต้องกล้าไปร้านอาหารที่มีวัตถุดิบญี่ปุ่นมากขึ้นลูกค้าญี่ปุ่นมากขึ้นจะได้เรียนภาษาญี่ปุ่นด้วย ตอนนั้นก็แต่งงานแล้วนะครับก็ได้ไปสมัครงานที่ ชูชิซึคิจินะครับแล้วก็จาก 12,000 ชูชิซึคิจิเขาให้ 9,000 อยู่กับคนญี่ปุ่นนะครับ บ่ายสองก็ไปเรียนภาษาญี่ปุ่นนะครับบ่ายสองเป็นช่วงเบรกถึง 5 โมงเย็นนะครับขอก็ทุกคนนอนทุกคนพักผ่อนแต่ผมไปเรียนภาษาญี่ปุ่นตรงที่อยู่ชูชิซึคิจิได้เรียนรู้มาก มากๆเลยนะครับได้รู้จักเรื่อง cost นะครับจะมีการสอนเราเรื่อง cost เรื่องคิดเรื่องต้นทุนกำไรขาดทุนผมเป็นคนแบบ ไม่อยู่นิ่งอ่ะนะครับว่างไม่ได้จะต้องไปช่วยนะครับว่างชูชิไปช่วยในครัวว่างในครัว นะครับยกอาหาร <laughs> ยกอาหารไปช่วยเขาคือผมอยากรู้ทั้งระบบว่าเอ้ยเวลาเขาทำงานเขาทำยังไง แต่ตอนนั้นยังไม่ได้คิดที่จะเปิดร้านอาหารนะครับแต่ว่าอยากเติบโตไปในสายงานร้านอาหารอยากเป็นเชฟที่มี ความรู้รอบด้านนะครับนอกจากอาหารแล้วในการบริหาร ทีมงานบริหารยังไงนะครับ ฝั่งข้างนอกเวลาเขาเช็คบิลแคชเชียร์เขาออกบิลยังไงทำอะไรยังไงอย่างเงี้ยครับเสิร์ฟอาหารต้องเสิร์ฟแบบไหนไปหาลูกค้าให้มันถูกต้องอย่างเงี้ยนะครับอันนั้นคือณวันนั้นคิดแบบนี้นะครับสิ่งที่ตามมาก็คือความรู้นะครับที่เราได้รับนะครับก็หลังจากที่อยู่ตรงนั้นนะครับผมก็ได้ออกไปอยู่ที่โซโก้รีสอร์ทได้ไปอยู่โรงแรม JW Marriott นะครับตอนที่อยู่ JW Marriott ก็ได้เรียนรู้ระบบโรงแรมนะครับ ได้ training เรื่องการบริการได้ training เรื่องภาษาได้ training เรื่องอาหาร เรื่อง safety เรื่องอะไรต่างๆนะครับมันก็เพิ่มความรู้ให้เราไปเรื่อยๆนะครับระหว่างที่ทำงานนะครับผมก็เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับเปิดร้านลาบเปิดร้านคาราโอเกะนะเปิดร้านลาบก็เจ๊งเมื่อไหร่ที่มันเจ๊งอันนี้เราก็ยังถือว่าเราทำงานเราเอาเวลานอกงานเรามาทำงานเสริมนะครับก็ทำไปเรื่อยนะครับมันเจ๊งไม่เป็นไรขาดทุนไม่เป็นไรแต่เราได้ประสบการณ์ได้ความรู้ นะครับเราก็มาทำงานเก็บเงินใหม่อย่างเงี้ยนะครับก็ไปเรื่อยๆครับแต่ระหว่างที่ทำงานโรงแรม JW Marriott ก็ไปเปิดคาราโอเกะด้วยนะครับไปเปิดร้านคาราโอเกะมีเงินเก็บอยู่ก้อนนึงนะครับก็ไปเซ้งต่อร้านคาราโอเกะสุดท้าย ก็ต้องปิดนะครับต้องปิดเพราะว่าเราเปิดเกินเวลาไม่ได้นะครับ ก็โอเคก็จบตรงนั้น ก็เสียเงินไปหลายแสน นะครับเงินเก็บหมดก็กลับมาทำงานใหม่นะครับพอกลับมาทำงานใหม่ก็ลูกค้าชาวญี่ปุ่นนะครับมาชวนไปเปิดร้านนะครับที่สุขุมวิทซอย16นะครับเงินเดือนก็เขาก็ให้เดือนหนึ่งก็ประมาณ 7-8 หมื่นนะครับก็ไปนะครับผมก็ไปก็ตกลงไปช่วยเขาซึ่งตอนนี้แหละครับผมเจอเชฟชาวญี่ปุ่นนะครับผมเป็นเชฟคนไทยคนเดียว ที่ระดับหัวหน้าที่มีที่ได้เข้าประชุมกับทางเชฟญี่ปุ่นทางหัวหน้า เจ้าของที่เป็นคนญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็เขาก็ให้เกียรติเรามากๆ แล้วก็ได้เรียนรู้เรื่องอาหารญี่ปุ่นแบบเต็มที่นะครับ ระหว่างนั้นนะครับ ผมก็อยากมีธุรกิจของตัวเอง คือตอนที่ระหว่างคิดก็เกิดอุบัติเหตุนะครับ เกิดอุบัติเหตุโดยที่ตอนนั้นขับมอเตอร์ไซค์นะครับไปนอนในโรงพยาบาลเนี่ยประมาณ 70 วัน พยายามบอกตัวเองนะครับ เฮ้ยถ้าเราตื่นขึ้นมาเราออกไปเราจะเดินได้ไหม ลูกก็มีและลูกก็2คนนะครับ ลูกก็2คน แต่ระหว่างที่กายภาพบำบัด ผมก็คิดไปเรื่อยนะครับ คิดไปเรื่อย มันต้องมีรายได้ ไม่งั้นอยู่กรุงเทพอยู่ไม่ได้ ก็ไปซื้อเครื่องซักผ้านะครับ ตู้หยอดเหรียญมาวางหน้าห้องนะครับ ตู้ละ 1,500 <laughs> ตู้ละ 1,500 2 ตู้ก็ 3,000 เฮ้ย มันดีนะครับ มันดี ตู้หยอดเหรียญมันทำเงินให้เราใน ทุกเวลา ถึงเราจะนอนมันก็ทำเงินให้เรา ก็เริ่มมีความคิด เอ้ย ถ้าแบบนี้นะ เราไปหาเช่าพื้นที่ แล้วก็วางตู้หยอดเหรียญไปเรื่อยๆ ดีไหม ร่างกายก็เริ่มกลับมาดีขึ้นนะครับ ร่างกายกลับมาดีขึ้นก็กลับไปทำงานนะครับ เพราะว่าไปทำงานก็เราก็ได้เงินเดือน ตอนนั้นก็ใกล้ๆแสนแล้ว หลังจากที่กลับไปทำงานนะครับ ก็มีความคิดว่า เฮ้ยเราต้องมีธุรกิจของตัวเองแล้วล่ะ ระหว่างทางผมก็คือเห็นรุ่นพี่ๆเอาวัตถุดิบญี่ปุ่นรับมาแล้วก็ไปขาย รับมาแล้วก็ไปขายต่อ เขาเรียกว่าเป็นพ่อค้าคนกลาง ระหว่างนั้นผมก็ไปชวนอาจารย์บรรทูลมาลงหุ้นกัน คนละ 30,000 โดยที่ไปรับ ของจากซัพพลายเออร์ญี่ปุ่นนะครับ มาขายให้กับร้านอาหารญี่ปุ่นต่างๆนะตอนที่ไปเปิดเนี่ยเปิดบริษัทนะครับเปิดเราก็ไม่มีความรู้เรื่องพวกนี้หรอกครับ แต่ว่าเราก็ เรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับ ไปจดทะเบียน บริษัทตอนนั้นจดทะเบียนเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัด เพราะว่าถ้าบริษัทนี้ต้องใช้คน 5 คนอย่างเงี้ยครับสมัยก่อน หลังจากที่เปิดบริษัทแล้วนะครับ ผมก็เริ่มจากเมลอนนะครับ ขายเมลอนนะครับ ก็จนวันหนึ่งเนี่ย มันทำให้ธุรกิจที่ขายส่งเนี่ยมันทำให้ได้เยอะกว่าเงินเดือน นะครับ มันก็ทำให้เราได้เงินเยอะขึ้น โดยเราใช้ช่วงเบรกเรา3 ชั่วโมง ตอนที่ช่วงบ่าย ร้านอาหารญี่ปุ่นเขาจะปิดช่วงบ่าย ก็ไปหาขายของ ขนาดเราไปขายเท่านี้ยังได้เงินเยอะขนาดนี้นะครับ ผมก็เลยมองว่าเอ้ยถ้าเรามีเวลา 30 วันล่ะจะเป็นยังไง ก็เลยลาออกจากงานนะครับ ก่อนที่จะลาออกจากงานก็โหทุกคนไม่อยากให้ออกเพราะว่าเรามีรายได้ คือมันก็ไม่ได้เดือดร้อนสักทีเดียวนะครับ ก็พออยู่ได้แล้วนะครับ ลูกก็เรียนหนังสือนะครับแล้วก็มีค่าเช่าพ่อแม่ก็มีเงินส่งให้บ้างแล้วนะครับ แต่ว่าด้วยความคิดของเราคือเราต้องการที่จะเติบโตมากกว่านี้นะครับ เราคิดว่าเรามีโอกาสเรามีช่องทางนะครับ ก็ผมก็เลยลาออกจากงานนะครับลาออกจากงานก็จะไปเป็นซัพพลายเออร์ก็เลยคุยกับลูกค้าว่าเอ้ยผมลาออกจากงานจะไปเป็นซัพพลายเออร์แล้วนะครับ ทุกคนก็บอกว่าเฮ้ยบุญธรรมแล้วผมจะไปกินกับใคร เขาบอกว่าทำไมไม่เปิดร้านใหม่ บุญธรรมเปิดร้านสิ คำนี้คำเดียวนะครับ คำนี้คำเดียว บุญธรรมเปิดร้านสิ ตอนที่เปิดร้านอาหารนั่นแหละครับ คือสิ่งที่ผมเคยเรียนรู้มา เคยได้อยู่ในครัว เคยได้อยู่ซูชิ เคยได้ไปเสิร์ฟอาหาร เคยได้รู้จักระบบแคชเชียร์ เคยได้รู้จักระบบทำเมนู เคยได้รู้จักระบบนามบัตร ไอ้สิ่งที่เราเคยเรียนรู้มาก่อนหน้านั้น ได้เอามาใช้หมดเลย และบางอย่างเนี่ยไม่เคยทำด้วยนะครับ แต่ว่าเราศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม ก็เปิดร้านนะครับ จนสำเร็จนะครับ แล้วก็รายได้ยอดขายจากเคยขายได้วันละ 7-8 พันนะครับ ก็เป็นวันละหมื่น วันละหมื่น 2 30,000 40,000 50,000 เป็นแสน แล้วหลังจากนั้นนะครับ ก็ลูกค้าก็มาอุดหนุนไปเรื่อย ร้านเล็กๆนะครับ จากหลักพันเป็น 40,000 50,000 เป็น 400,000 500,000 นะครับ 500,000 5-6 แสน ตอนนั้นเป็นกระแสมาก 13-14 ปีที่แล้วนะครับ ผมเปิดร้านแรกนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ในกรุงเทพนะครับ มาทานหมดนะครับ รัฐมนตรี นักการเมืองเศรษฐีในกรุงเทพนะครับ มาหมดนะครับ มาร้านเล็กๆ ที่เชฟบุญธรรมกับเชฟบรรทูล แล้วก็มีหุ้นส่วนคนอำเภอเขมราฐนี่นะครับ พนักงานด้วยกันเรามาหุ้นกัน <laughs> ตอนนั้นคือเราใช้พนักงาน บางคนนะ เอาที่เข้า ธ.ก.ส. นะครับ ครับ แล้วก็เอาเงินออกมามาหุ้นกันนะครับ แล้วก็ทุกวันนี้เขาก็ใช้หนี้หมดแล้วนะครับ น้องๆก็มีบ้าน มีรถ มีอะไรกันหมดแล้วนะครับ ก็คือเราเริ่มต้นมาจากแบบนี้นะครับ แล้วก็เราก็ขยายสาขานะครับ แล้วก็จนแบบวันหนึ่งรายการเชฟกระทะเหล็กเข้ามาบ้านเรานะครับ แล้วก็เขาก็ไปหาเชฟที่จะเข้าไปอยู่ในรายการ ทางรายการก็เลือกผมนะครับ ผมก็อาจารย์ก็โอเค ก็บุญธรรมไปนะครับ ผมก็ได้ไปอยู่ในรายการเชฟกระทะเหล็กนะครับ และหลังจากนั้นมานะครับ ก็ทำให้คนรู้จักเชฟบุญธรรมเยอะมากขึ้นนะครับ ต้องขอบคุณรายการเชฟกระทะเหล็กมากๆนะครับ ที่ให้โอกาสเชฟบุญธรรมนะครับ ได้เข้าไปอยู่ในร่วมในรายการเชฟกระทะเหล็ก แล้วก็ทำให้คนรู้จักทั้งประเทศนะครับ ทำให้คนรู้จักเรื่องร้านอาหารฮอนมาโนะซูชินะครับ แล้วก็ภัตตาคารที่อยู่ในเครือของเรานะครับ และหลังจากวันนั้นนะครับ ด้วยความที่ชอบมวยไทย วันที่ธุรกิจเริ่มเติบโตขึ้นนะครับ เริ่มมีเงินเก็บบ้างในแง่ของมวยไทย สิ่งที่เราชอบ สิ่งที่เราเคยต่อยมา แล้วก็เป็นการเปิดโอกาสให้กับเด็กๆต่างจังหวัดนะครับ ก็เลยสร้างค่ายขึ้นมานะครับ ที่อ่อนนุช 88 แล้วก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะได้เข้าไปเป็นโปรโมเตอร์เวทีราชดำเนินนะครับ ก็มีโอกาสนะครับ ได้เชิญจากผู้ใหญ่นะครับ ให้เข้าไปเป็นโปรโมเตอร์ที่เวทีราชดำเนิน ได้เข้าไปแล้วก็มีโอกาสได้จัดงานจัดมวยเวทีราชดำเนิน วันสถาปนาเวทีราชดำเนินนะครับ แล้วก็ได้รับความไว้วางใจจากผู้ใหญ่นะครับ แล้วก็วันนั้นก็เป็นประวัติศาสตร์ในวงการมวยนะครับ ที่เก็บค่าดูได้ ค่าผ่านประตูได้ 6,300,000 กว่าบาทนะครับ เป็นประวัติศาสตร์ในวงการมวยไทย หลังจากเกิดโควิดนะครับ ผมก็ได้ลาออกก็มาจัดมวยไทยออนไลน์ ซึ่งศึกเชฟบุญธรรมมวยไทยออนไลน์ก็เป็นรายการแรกนะครับ เป็นคนแรกที่ทำ แต่ว่าก็เจอโควิดระลอกแล้วระลอกเล่านะครับ จนช่อง 5 ก็ได้มาเชิญผมไป จัดมวยนะครับ โดยทีวีช่อง 5 ได้ไปทำรายการทางทีวีช่อง 5 นะครับ จัดมวย 2 วัน ทุกอย่างกำลังดี <laughs> ทุกอย่างกำลังมาได้สวย กำลังมาได้ดีนะครับ แต่ว่าก็เจอโควิดอีกนะครับ พอเจอโควิดมวยก็หยุด ทางช่อง 5 ก็ให้ไปจัดรายการโอลาลาพามโชว์นะครับ เป็นการขายอาหารนะครับ 5 วันต่ออาทิตย์ <laughs> นะครับ ตอนนั้นต้องบอกว่าสนุกมาก แล้วก็หนักมาก แล้วก็เหนื่อยมาก โอ้โห หลายอย่างนะครับ ก็เลยหยุดไว้ก่อน ก็เลยบอกทางผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ก็คืนเวลาไปนะครับ ก็คืนเวลา ชีวิตของคนเราเนี่ยนะครับ คือถ้าเรามองว่าเราเกิดมาไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับ เกิดมาจนแล้วเราไม่มีหนทางที่จะร่ำรวยได้ ไม่มีหนทางที่จะเติบโตได้ อันนั้นมันจะบั่นทอนชีวิตเรา มันจะย่อท้อไปเองนะ ซึ่งผมมองว่า ชีวิตของผม ประสบการณ์ของผมน่าจะเป็นแนวทางให้กับคนรุ่นหลังๆได้ อยากให้ไปเปิดให้ลูกหลานฟังนะครับ ว่า เอ้ย เด็กคนนี้นะครับ ไม่ได้เติบโตมาจาก ฐานะ ไม่ได้เกิดโตมาจากครอบครัวที่มีตังค์ ครอบครัวที่ ยิ่งใหญ่ครับ แต่วันนี้ผมก็สามารถที่จะสร้างครอบครัวนะครับ สร้าง ให้เราเติบโตในสังคมได้ แล้วก็มีธุรกิจที่มันเติบโตได้นะครับ มันสามารถทำได้นะครับ แล้วก็อยากให้น้องๆนะครับ อยากให้คนรุ่นหลังๆนะครับ ให้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ตรงนี้ อยากให้เข้ามาฟังครับ เพื่ออยาก ให้เป็นสิ่งที่ต่อยอดกับชีวิตของเราเองนะครับ เพื่อไปพัฒนา ในชีวิตของเรา พัฒนาครอบครัวของเรา พัฒนาบ้านของเรา พัฒนาให้ญาติพี่น้องของเรานะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ ผมต้องบอกว่าคนในภาคอีสานนะครับ ที่มาทำงานกับผมเยอะมากนะครับ เยอะมาก ผมได้หาเงินหางานให้กับน้องๆนะครับ แล้วก็ได้พัฒนา ร่วมกันนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยต้องถือโอกาสนะครับ ที่จะเข้ามาพัฒนาบ้านเรานะครับ แล้วก็ดูแลพี่น้องบ้านเรานะครับ เพราะฉะนั้นเชฟบุญธรรมนะครับ ก็ขอฝากนะครับ ฝากเนื้อฝากตัวกับพี่น้องบ้านเรานะครับ ในเขตอำเภอเขมราฐ นาตาล โพธิ์ไทรนะครับ แล้วก็จังหวัดอุบลด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะได้ไปพบเจอกันนะครับ แล้วจะได้คุยกันบ่อยๆนะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับ แล้วก็ผมจะเข้ามาทักทาย เข้ามาคุยกันบ่อยๆ หลังจากที่แนะนำตัวไปแล้วนะครับ มีอะไรเราจะได้มาพูดคุยกัน แล้วก็อยากฟังไอเดียของพี่น้องบ้านเรานะครับ อำเภอนาตาล โพธิ์ไทร เขมราฐนะครับ ว่าเป็นเขตในพื้นที่ที่ผมจะรับผิดชอบในอนาคตนะครับ ที่จะลงสมัคร สส. พรรคในนามพรรคไทยสร้างไทยนะครับ ก็เลยอยากฟังไอเดีย อยากมีอะไรที่จะทำร่วมกันได้ มันมีอะไรบ้างนะครับ เพราะว่า ชาวบ้านที่อยู่ทางบ้านนั่นแหละครับ ที่จะเห็น ว่าเห็นปัญหาที่อยากให้พัฒนานะครับ มีอะไรบ้าง อะไรที่ผมต่อยอดได้ อะไรที่แก้ไขได้ อะไรที่ทำได้นะครับ เราจะรีบทำทันทีนะครับ